หลากหลายเรื่องราวสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟังติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยอัญชกุลศรีทัพ คุณผู้ฟังคะความคืบหน้าในการช่วยเหลือนักศึกษาไทยที่ไปเรียนอยู่ที่ซูดานแล้วได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การเมืองนะคะที่เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นรัฐบาลได้ร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆและรวมไปถึงมิตรประเทศโดยเฉพาะอย่างซาอุดิอาระเบียแล้วก็อียิปต์นะคะในการนำคนไทยเดินทางกลับมาล่าสุดค่ะเมื่อวาน ยี่สิบแปด เมษายนนะคะนักศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้เดินทางกลับมาจากสาธารณรัฐซูดานล็อตแรกหกสิบสองคนค่ะส่วนวันนี้จะมีการเดินทางกลับมาเพิ่มเติมทยอยเดินทางกลับมาอีก หนึ่งร้อยสามสิบหก คนคาดว่าจะเดินทางมาถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะคะซึ่งบรรยากาศของการต้อนรับนั้นอบอุ่นตั้งแต่ที่การเดินทางมาถึงประเทศไทยตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลยก็มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไปต้อนรับนะคะจนมาถึงการเดินทางถึงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มีทั้งเลขาธิการสอบต.ค่ะพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร ท่านเดินทางมาพร้อมกับนักศึกษาโดยเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ เลยนะคะตั้งแต่มาถึงที่ไทยแล้วก็เดินทางกลับมาที่ในพื้นที่ภูมิลำเนาที่จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ยังมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่นายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีมารอให้การต้อนรับซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะตัวแทนนักศึกษาคนหนึ่งนะคะนายซอลาฮุดดินปิได้ให้สัมภาษณ์ว่าสงครามที่เกิดขึ้นนั้นหนักมากต้องอพยพตัวเองแล้วก็เพื่อนไปในสถานที่ที่ปลอดภัยและมีการประสานไปทั้งจากสมาคมประสานต่อไปที่กระทรวงการต่างประเทศช่วยเหลือก็ดีใจมากๆไม่คิดว่าจะดำเนินการได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้เพราะว่ามีบางประเทศที่ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปช่วยเหลือเลยแต่ว่าประเทศไทยนั้นสามารถดำเนินการช่วยเหลือได้ภายในสองวันค่ะจนกระทั่งวันนี้ก็เดินทางกลับมายังภูมิลำเนาแล้วประทับใจในการช่วยเหลือครั้งนี้ขอบคุณรัฐบาลทุกหน่วยงานตั้งแต่การช่วยเหลือตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ซูดานนะคะจนมาถึงณขณะนี้ที่เดินทางกลับมาถึงบ้านแล้วตัวแทนของผู้ปกครองท่านหนึ่งบอกว่าตอนได้ยินข่าวครั้งแรกเลยทั้งตกใจและเป็นห่วงลูกจนแทบจะล้มทั้งยืนวิดีโอคอลคุยกันยิ่งห่วงเพราะว่าได้ยินเสียงการปะทะและหลังจากนั้นก็ได้รู้ว่าทางรัฐบาลให้การช่วยเหลือก็โล่งใจพอมาได้เห็นหน้าลูกนะคะวินาทีที่ได้เจอกันพูดไม่ออกน้ำตาไหลก็ขอบคุณรัฐบาลที่ให้การช่วยเหลือเร็วกว่าที่คิดขอบคุณจริงๆค่ะนี่คือบรรยากาศของการต้อนรับ แล้วก็ให้กำลังใจนักศึกษาไทยนะคะที่ได้เดินทางกลับมาจะได้เป็นขวัญกำลังใจต้อนรับมาอย่างปลอดภัย หลังจากนี้นะคะสำหรับนักศึกษาที่ไม่ได้ประสงค์จะกลับไปเรียนต่อที่ซูดานก็จะมีการประสานเพื่อที่จะเทียบโอนวุฒิเข้ามาศึกษาต่อในประเทศแต่ต้องรอให้สถานการณ์นั้นคลี่คลายแต่ว่าส่วนใหญ่นักศึกษาประสงค์ที่จะเดินทางกลับไปศึกษาต่อยังสาธารณรัฐซูดานนะคะก็จะมีการประสานในเรื่องของการอำนวยความสะดวกเดินทางกลับไปหลังจากนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะกับภารกิจครั้งนี้ในการช่วยเหลือคนไทยช่วยเหลือนักศึกษาไทยที่ได้เดินทางจากซูดานแล้วก็ได้กลับมายังประเทศไทยนะคะเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายและเรายังมีมิตรประเทศอย่างเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียแล้วก็รวมไปถึงอียิปต์ด้วยนะคะที่เข้ามาช่วยเหลือในหลายๆด้านโดยเฉพาะในส่วนของการอพยพนะคะผ่านช่องทางต่างๆในขณะเดียวกันความร่วมมือภายในประเทศนั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเราต้องการที่จะร่วมแรงร่วมใจแล้วเมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะทำได้เสมอเพราะว่าคนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ หลากหลายเรื่องราวสาระน่ารู้เล่าสู่กันฟังติดตามรับฟังรายการเล่าสู่กันฟังทางสวทสตูล เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ดำเนินรายการโดยอัญชกุลศรีทัพ